ทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 1,000 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีต่อไป และมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในอำเภอบ้านไร่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ 3 ครอบครัว ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจิตอาสาพระราชทานในการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้องคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการถึงการเกิดอุทกภัยการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะและหารือถึงแนวทางในการแก้ไขและป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำพื้นที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและท่วมขังบ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนคอสะพานได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน 6 ตำบล 42 หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อน 1,035 ครัวเรือน จังหวัดได้บูรณาการเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ราษฎรกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วเหลือในพื้นที่ลุ่มต่ำที่ยังคงมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ มูลนิธิชัยพัฒนาลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุมัติให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริร่วมกับบริษัท First Organic Seeds จำกัดผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์จำนวน 19 ชนิดที่ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชในนามของมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรในระบบอินทรีย์ให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวได้ในราคาย่อมเยา และได้พระราชทานชื่อเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์ทั้ง 19 ชนิด วันนี้มีพิธีร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืชที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัท First Organic Seeds จำกัด จัดตั้งโดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อจำหน่ายเมล็ดพันธุ์และสินค้าที่เกี่ยวข้องด้านเกษตรอินทรีย์และเป็นสถานที่ให้ความรู้ด้านธุรกิจเมล็ดพันธุ์ในการทำการเกษตรอินทรีย์ มีจำหน่ายที่ Facebook ศูนย์ปรับปรุงพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0910705757 รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์คณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิกลุ่มบริษัทไทยยานยนต์สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.บริษัทเบลล่าฟรีโอลี่จำกัดและร้านดอกไม้ในเครือและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับแจกันดอกไม้ที่นำไปถวายโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน 3 แห่งได้แก่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และชั้น 1 อาคารสำนักงาน 1 พระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี จบข่าวในพระราชสำนัก